พาดู <coughs> ร่องรอยนี่ครับ น้ำท่วม น้ำนี่ฮะ ท่วม ท่วมนี้นะ เห็นรอยน้ำไหมครับ เนี่ยฮะ รอยน้ำที่ลอยมาตรงนี้นะ นะ เห็นขี้โคลนใช่ไหมพี่น้อง เห็นขี้โคลนเกาะตามกิ่งไม้นะครับ ขี้โคลน เนี่ย ตรงนี้ยังเป็นรอยน้ำที่พัดแรงมากนะครับ น้ำนู่นฮะ จุนู่นเลยฮะ เกือบหน้าต่างนะครับ นะ ก็ <coughs> รอยน้ำนี่ฮะ รอยน้ำมันขึ้นไป แล้วก็เขาบอกว่าผู้ที่พักอยู่รีสอร์ทนี้นะครับ พี่น้องนะ แขกเนี่ยต้องขึ้นไปอยู่กันบนแท้งน้ำตรงนี้ฮะ ยังมีร่องรอยอยู่นะฮะ เห็นร่องรอยนะ แท้งน้ำเห็นไหมครับ ที่มีไม้กระดานพาดอยู่ตรงนั้น เขาไปนั่งกันอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เห็นยังมีของมีอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็นี่คือร่องรอยของน้ำท่วมปีหาดใหญ่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องหาดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โห แบบดูนะฮะ ลองร่องรอยของน้ำใช่ไหมฮะ นู่นนะเป็นรอย เป็นคราบขี้โคลนที่เกาะกับใบไม้เนี่ย ดูนะฮะ ดูนะ น้ำลอย น้ำพัดใช่ไหมครับ แบบนี้นะ ทั้งหมดเลย เป็นกำลังใจนะครับ